พอดีว่าหลังจากที่ผมดูฮาคุเมะและมิโกจิจบเนี่ย ผมก็เสพติดเพลงปิดของเรื่องนี้มากๆเลยนะครับ ถึงขนาดที่ว่าผมเปิดเพลงนั้นไว้นะ แล้วก็หลายๆครั้งเนี่ยผมจะกดให้มันวนอยู่เพลงนั้นไปเรื่อยๆกันเลยทีเดียว แต่ก็มีอยู่วันหนึ่งนะที่ผมลืมกดให้มันวนเนาะ และกลายเป็นว่าเพลงต่อไปที่มันเล่นต่อจากเพลงจบของเรื่องฮาคุเมะและมิโกจิเนี่ย มันเป็นเพลงแนวแจ๊สเว้ยคุณ มีกลิ่นอายแปลกๆ แถมเป็นเพลงที่ฟังสนุกใช้ได้เลยแหละ แน่นอนนะครับ เพลงนี้มันทำให้ผมสงสัยถึงที่มาของมันนะว่ามันมาจากไหนกันแน่ และเพลงนี้เพลงเดียวนี่แหละที่ทำให้ผมได้รู้จักกับอนิเมะเรื่องหนึ่งนะ อนิเมะที่ผมไม่คิดว่าผมจะมีโอกาสได้พบเจอมันมาก่อน กับเรื่องที่มีชื่อว่า ao no 6 gou หรือเรือดำน้ำสีน้ำเงินหมายเลขหกนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเลยนะ ก่อนที่เราจะไปว่ากันด้วยเนื้อหาของวิดีโอนี้เนี่ย เราก็ต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร เรื่องย่อของมันก็ง่ายๆครับผม โลกในอนาคตที่ถูกน้ำท่วม ด้วยการกระทำของนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งที่มีชื่อว่าซอนไดค์นะ เจตนาของคนคนนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะถึงได้พยายามทำให้มนุษยชาติสูญพันธุ์ขึ้นมา ในขณะเดียวกันเจ้าซอนไดค์คนนี้เนี่ยก็ได้สร้างสัตว์กลายพันธุ์ต่างๆ ขึ้นมาอาศัยอยู่แทนมนุษย์ และก็ใช้ไอ้เจ้าสัตว์กลายพันธุ์พวกนี้เนี่ยแหละในการทำลายและเข่นฆ่ามนุษย์ ทำให้มนุษย์ที่ยังเหลือรอดอยู่ต้องรวมตัวกันผนึกกำลังเพื่อต่อต้านนะ และก็เพื่อให้เพื่อที่ในที่สุดเนี่ยมนุษย์จะได้เอาชนะกองกำลังของซอนไดค์และปลดแอกตัวเองออกจากวัฏจักรนี้ให้ได้นั่นเอง โดยรวมแล้วเนี่ยเนื้อหามันค่อนข้างน่าสนใจใช่ไหมล่ะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง ออกตัวไว้ก่อนเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นแนวโชเน็นธรรมดาธรรมดานั่นแหละไม่ได้มีอะไรลึกซึ้งมากมายนัก เป็นผลงาน โอ วี เอ จากปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ถึงปี สองพัน ฉาย สี่ ตอนจบนะ จริงๆต้องบอกว่า ห้า ตอนนั่นแหละ เพราะว่า สาม ตอนแรกความยาว ยี่สิบสี่ นาทีปกติ แต่ตอนสุดท้ายเนี่ยความยาว สี่สิบ นาที เท่ากับว่าเหมือนอัดยาว สอง ตอนไว้ด้วยกัน ผมตั้งความหวังเอาไว้ในระดับหนึ่งว่าเรื่องนี้มันจะน่าสนใจนะ เพราะว่าคะแนนจาก My Anime List เนี่ยถึง เจ็ด คะแนนกันเลยทีเดียว เท่ากับว่ามันต้องไม่แย่ แต่มันก็คงจะไม่ได้ดีขนาดนั้น เอาเป็นว่าทันทีที่ผมดูแล้วเนี่ยความรู้สึกต่างๆที่มันผุดขึ้นมานะ ทำให้ผมคิดว่าผมต้องทำเป็นวิดีโอนี้ออกมานั่นแหละ ซึ่งมันจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยโครงสร้างวิดีโอนี้จะเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะ ผมต้องบอกไว้ก่อน ก็คือปกติผมจะพูดถึงข้อดีข้อเสีย ไม่ต้องบอกเป็นพูดถึงข้อดี สัญลักษณ์ ข้อเสีย แล้วสรุปใช่ไหม เอาเป็นว่าเรื่องนี้มันทำให้ผมผิดหวังในระดับที่เรียกว่าผมรวมสัญลักษณ์กับข้อเสียไว้ด้วยกันนะ ซึ่งมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปว่ากันเลย เอาละคำเตือนนะครับคำเตือน ด้วยความที่เรื่องนี้มีจำนวนความยาวรวมๆกันเท่ากับอนิเมะประมาณ ห้า ตอนแค่นั้นนะ ถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้คุณไปนั่งดูกันก่อน เพราะว่าในวิดีโอนี้เนี่ยผมจะอธิบายแล้วก็ลงลึกถึงข้อมูลแล้วก็เนื้อเรื่องในส่วนที่มันเป็นการสปอยเนื้อหาอย่างรุนแรงนั่นเอง ถือว่าผมเตือนแล้วนะสำหรับใครก็ตามที่กำลังจะเดินทางเข้าไปในวิดีโอนี้ของผมเนี่ยต่อจากนี้เป็นต้นไป เพราะอย่างที่ผมบอกมันคือการสปอยที่รุนแรงมากและผมไม่อยากให้ความคิดของผมเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อความคิดของพวกคุณ ในการนั่งดูอนิเมะเรื่องใดๆสักเรื่องหนึ่งกันสักเท่าไหร่ แต่ถ้าไม่คิดจะดูอยู่แล้ว แล้วหวังให้ผมอธิบายเนื้อเรื่องตั้งแต่ต้นจนจบแบบโดยละเอียด ผมก็บอกเลยว่าไม่ใช่นะ ในวิดีโอนี้เนี่ยคุณจะต้องรู้เรื่องและเนื้อหาบางส่วนของอย่างน้อยๆก็บางส่วนแล้วกันของอนิเมะเรื่องนี้กันมาบ้าง ถึงจะเข้าใจสิ่งที่ผมอธิบาย ผมจะไม่ลงลึกขนาดนั้นนะ ก็ ถ้าเกิดว่าเตือนกันแล้วแล้วยังพร้อมที่จะไปกันต่อก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ส่วนหลักของวิดีโอนี้กันเลย เอาละไหนๆก็ไหนๆเรามาเริ่มถึงข้อดีของเรื่องนี้กันก่อนเลยดีกว่านะครับ สิ่งหนึ่งที่เรื่องนี้ดึงดูดให้ผมสนใจได้ในทันทีเลยเนี่ยมันก็คงเป็นเรื่องของงานภาพเนี่ยแหละ ด้วยความที่เรื่องนี้นะครับฉายในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เท่ากับว่าโปรเจกต์ของเรื่องนี้น่าจะเริ่มในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ถึง หนึ่งเก้าเก้าแปด ใช่ไหม มันหมายความว่ามูลค่าของงาน สาม ดี ในช่วงเวลานั้นเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่สูงมากๆ และเมื่อเรื่องนี้นะครับใช้งานภาพ สาม ดี ในอัตราส่วนที่เรียกได้ว่าแทบจะครึ่งต่อครึ่ง หรือเรียกได้ว่า หกสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวเนี่ย มันย่อมแสดงให้เห็นถึงปริมาณเงินทุนที่เรื่องนี้ได้รับนะ แต่ก็ต้องบอกว่ามันทำออกมาได้เหมาะสมกับทุนของมันมากๆเลยล่ะ ถึงแม้ว่าถ้าเราเอามาตรฐานของยุคนี้มาเทียบแล้วนะครับ ซี จี ของเรื่องนี้มันอาจจะดูลอยๆไปบ้างเนี่ย แต่ถ้าเทียบกับผลงานในยุคเดียวกันแล้วนะครับ มันทำออกมาได้งดงามมากๆเลยล่ะ คุณภาพของมันออกมาใกล้เคียงกับงานทุนหนาๆ เช่นพวก Final Fantasy นะฮะ ที่เป็นเกมนะ ซี จี จากเกม อาจจะไม่เท่าภาค Spirit Within แต่บอกได้เลยว่าทำได้ดีมากๆ แต่ก็ออกมาเป็นผลงานแบบตอนยาวนะ ก็คือเอามาฉายรวมกัน รวมกัน ห้า ตอน ซึ่งมันเป็นอะไรที่เจ๋งไปเลยแหละถ้าเทียบกัน กับยุคนั้นนะ ต่อจากเรื่องของงานภาพนะ ก็คงต้องเป็นเพลงนี่แหละ ด้วยความที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนต้นวิดีโอว่าผมมาเจอเรื่องนี้ก็เพราะเพลงนะครับ ดังนั้นจะไม่พูดถึงเพลงของเรื่องนี้ก็คงจะไม่ได้ สิ่งที่ผมยอมรับว่างานเพลงของเรื่องนี้ทำออกมาได้ดีก็คือการแสดงให้เห็นถึงฝักฝ่ายอย่างชัดเจนนะ ด้วยกลเม็ดในการแบ่งเพลงออกเป็นสองแบบ เพลงแจ๊สสำหรับมนุษย์ และก็เพลงแนวชนเผ่าสำหรับสัตว์กลายพันธุ์ทั้งหลาย เพลงประกอบที่ทำออกมาเนี่ยในแต่ละฉากใช้ได้ลื่นหูดีนะ ไม่มีอะไรติดขัด ถึงแม้ว่าในบางฉากอาจจะดูแปลกๆไปบ้าง แต่ผมก็ต้องยอมรับเลยว่าโดยรวมเนี่ยมันทำออกมาได้ดีเลยล่ะ และที่จะไม่พูดถึงก็คงจะไม่ได้ก็คือเพลงปิดของเรื่องนั่นเอง กับเพลงที่ชื่อว่ามินาโซโกนิเนมุเระ มันไม่ใช่เพลงแนว J-pop แบบที่เราจะได้ยินกันกับเพลงประกอบอนิเมะทั่วไปนะ อาจจะเพราะว่า มันทำให้ผมนึกถึงเพลงของ Cowboy Bebop นะ อย่าง Real Folks Blues เนี่ย มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกชอบเพลงนี้เป็นพิเศษก็ได้ อย่างที่ได้เกริ่นกันไว้ในวิดีโอนะครับในช่วงแรกนะ บอกได้เลยว่างานนี้เนี่ยมันจะเต็มไปด้วยความเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆในส่วนที่เป็นข้อเสียและการตีความสัญลักษณ์นะ ดังนั้นถ้าใครที่ดูแล้วไม่ได้เจออะไรแบบที่ผมบอก หรือว่ารู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รู้สึกแบบผมเนี่ย อย่าแปลกใจนะ เอาเป็นว่าเรามาบทกันมาเยอะแล้วไม่ว่าจะเป็นข้อดีหรืออะไรก็ตามแต่เรามาเข้าสู่เนื้อของวิดีโอนี้กันเลยดีกว่า โดยปัญหาแรกที่ผมรู้สึกได้เลยนะครับ ก็คือ การที่เรื่องนี้ไม่ปูข้อมูลใดๆให้คนดูทราบเลยแม้แต่น้อย มันเปิดเรื่องมาด้วยน้ำท่วมโลก ประชากรอยู่แบบยากลำบาก มีกองเรือดำน้ำจะไปปะทะกับกองเรือของศัตรู แถมในตอนแรกเนี่ยเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสิ่งที่มนุษย์สู้อยู่คืออะไร จนกระทั่งเรื่องดำเนินไปจนเกือบจะจบตอนนะครับ ถึงได้รู้ว่าศัตรูของมนุษย์คือเหล่าสัตว์กลายพันธุ์นะ และเรื่องราวก็ดำเนินไปตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยที่มนุษย์ชนะในศึกใหญ่ ศึกใหญ่ที่มันไม่ได้มี ไม่ได้เป็นการสรุป ผลกระทบของแต่ละเผ่าพันธุ์หรือชะตากรรมของโลกในเรื่องมากไปกว่าว่ามนุษย์ชนะ ตัวร้ายไม่ได้ถูกทำลายนะบทหลักไม่ได้ถูกให้คำตอบ เรียกได้ว่ามันไม่ใช่การจบเรื่องที่น่าพอใจเลยแม้แต่นิดเดียว นอกจากนี้นะครับ ตัวละครในเรื่องมันยังโคตรจะน่าโคตรน่ารำคาญเลยดีกว่า เพราะเรื่องนี้เนี่ยมันเต็มไปด้วยลักษณะที่ผมไม่ชอบจากอนิเมะในยุค สองพัน ต้นๆเลยก็ว่าได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเอกขี้แอคนางเอกขี้โวยวายตัวร้ายที่มาร้ายอย่างเดียวเนี่ยหรือพระรองที่ออกแบบมาช่วยให้พระเอกประสบความสำเร็จแค่นั้นไม่ได้มีความลึกไปมากกว่าตรงนั้นในบทของตัวเอง ดังนั้นนะครับเมื่อบทบางๆเอามารวมกับตัวละครที่น่ารำคาญ มันก็เลยเป็นประสบการณ์ที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ของผมตลอดทั้งสี่ตอนนะเนาะ สิ่งหนึ่งที่เรื่องนี้พยายามจะยัดใส่หน้าคนดูในช่วงครึ่งหลังของเรื่องเนี่ยมันก็คือประเด็นของ ทางเลือกและการเลือกที่จะเปลี่ยน God Complex ของมนุษย์ แล้วก็สันติภาพคือทางออก เนี่ยสามสัญลักษณ์นี้เป็นหลักนั่นแหละ ทีนี้เนี่ยในแต่ละอย่างมันเป็นยังไงเราก็ต้องมาไล่กันดังนี้ ในส่วนแรกของเรื่องเนี่ยการเลือกที่จะเปลี่ยน ตัวบทของเรื่องมันปูว่าซอนไดค์นะหรือว่าคุณนักวิทยาศาสตร์ที่มีที่เป็นตัวการของปัญหาทั้งหมดเนี่ย บอกว่าตัวเองเกลียดมนุษย์ และมนุษย์ก็เกลียดสัตว์กลายพันธุ์ ทำให้ก่อสงครามกันไม่จบไม่สิ้น และตัวเอกหลักทั้งสองตัวที่ผ่านการผจญภัยมารวมไปถึงการมีปฏิสัมพันธ์กับหลับกับเหล่าสัตว์กลายพันธุ์เผ่านางเงือก หรือมุทิโอเนี่ย ก็ได้ค้นพบว่าสงครามทั้งหมดเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นเลยก็ได้ถ้ามนุษย์เราเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันกับเหล่าสัตว์กลายพันธุ์ได้ โอเค มันดูเป็นสัญลักษณ์ที่ดีใช่ไหมล่ะ ปัญหาของสัญลักษณ์นี้มันก็คือ บทของเรื่องเนี่ยไม่เคยเปิดโอกาสให้มนุษย์ได้เลือกแม้กระทั่งฉากจบของเรื่องก็ตาม ต้นเรื่องเนี่ยมนุษย์ตกเป็นเบี้ยล่างของเหล่าสัตว์กลายพันธุ์มาโดยตลอดนะ กลางเรื่องมนุษย์ก็เพลี่ยงพล้ำจนแทบจะเสียทุกอย่างไป ท้ายเรื่องแม้มนุษย์จะพลิกเกมกลับมาชนะได้แต่ตัวหลักของเรื่องที่เป็นตัวร้ายเนี่ย ก็ไม่สนใจจะจับมือกับมนุษย์อยู่ดี เหล่าสัตว์กลายพันธุ์ต้นเรื่องนะก็เข่นฆ่ามนุษย์แบบไม่รู้สึกรู้สา ต่อมามุทิโอเนี่ยเผ่านางเงือกตัวเดียวตัวเดียวนะตัวเดียวที่ถูกมนุษย์ที่เป็นพระเอกในช่วยชีวิตเอาไว้ก็รู้สึกสนใจและไม่อยากจะฆ่ามนุษย์ ท้ายเรื่องนะหลังจากที่นางเงือกตัวเนี้ยไอ้เจ้ามุทิโอตัวที่พระเอกช่วยไว้เนี่ย ถึงแม้ว่าตัวเองแทบจะถูกขับไล่ออกจากเผ่าตัวเองนะถูกทำร้ายแล้วทำร้ายอีกเนี่ย แต่ก็ดันหันกลับไปหาตัวร้ายหลักของเรื่องที่เป็นครึ่งครึ่งฉลามครึ่งมนุษย์ซะอย่างนั้น จะเห็นได้เลยนะครับว่าวิธีการดำเนินเรื่องของมันเนี่ยขัดแย้งกันเองอยู่ตลอดเวลา อย่างเรื่องทางเลือกเนี่ยคนเราจะต่อรองหรือสร้างตัวเลือกขึ้นมาในสถานการณ์ต่างๆได้เนี่ย มันก็ต้องอยู่ในสถานะที่เหนือกว่า หรืออย่างน้อยๆนะก็ต้องมีแต้มต่อที่สูงกว่าใช่ไหมล่ะ แต่สภาพของมนุษย์ในเรื่องเนี่ยไม่เคยไปอยู่ณจุดๆนั้นเลยแม้แต่น้อยนะ ส่วนนางเงือกมูทิโอนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นร้ายแรงกับตัวเองขนาดไหนนะก็ยังเลือกที่จะกลับไปหาสิ่งแวดล้อมที่ตัวเองคุ้นชินแม้ว่ามันจะเป็นผลร้ายกับตัวเองก็ตาม หรือจะเป็นตัวร้ายหลักของเรื่องนะที่ต่อให้แพ้มนุษย์ไปแล้วเนี่ยได้เรียนรู้ความจริงหลายๆอย่างไปแล้วก็ตามเนี่ย ก็ยังเลือกที่จะหันหลังให้มนุษย์อยู่ดี และก็ยังได้มุทิโอไปครอบครองต่างหาก ถ้าสัญลักษณ์ของการเลือกนะเป็นสิ่งที่เขาอยากจะสื่อออกมาให้คนดู ว่าการเลือกที่จะเปลี่ยนมันจะต้องเริ่มจากเราแล้วแล้วก็ ตัวละครในเรื่องต่างก็ไม่ได้แสดงประเด็นนี้ออกมาได้เชื่อถือได้น่าเชื่อถือแม้แต่นิดเดียวนะ ต่อมาก็คือประเด็นของ God Complex ของมนุษย์นะครับ God Complex ก็คือการถือตัวว่าเป็นพระเจ้าเนาะ ในส่วนนี้เนี่ยซอนไดค์ได้อธิบายเอาไว้ว่า เพราะมนุษย์ไม่เคยสนใจธรรมชาตินะและถ้ามนุษย์ยิ่งได้วิทยาการที่ล้ำหน้าขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย ก็จะยิ่งลืมกำพืดของตัวเองเร็วขึ้นเท่านั้น เขาก็เลยตัดสินใจทำลายมนุษย์ทิ้ง พร้อมกับวางแผนที่จะยก ที่จะกลับพลังสนามแม่เหล็กโลกทำให้น้ำแข็งละลายทั้งหมด และน้ำก็จะท่วมโลกแบบสมบูรณ์แบบ และเมื่อนั้นนะเหล่าลูกๆของเขาที่เป็นสัตว์กลายพันธุ์ทั้งหลายเนี่ยก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข ทีนี้ คำถามของผมก็คือ แล้วสิ่งที่ซอนไดค์ทำมันเป็นประโยชน์ยังไง โอเคโอเคโอเคในมุมนี้นะครับผมมีอคติจากการที่ผมเป็นจากการที่ผมเป็นมนุษย์เนาะ ใช่ไหม แต่ว่า ปัญหาหลักของวิธีที่ซอนไดค์เลือกก็คือเขาเลือกที่จะทำลายระบบนิเวศเกือบทั้งหมดบนโลกนะ เพื่อรักษาไว้ซึ่งเฉพาะสิ่งที่เขาสร้างเท่านั้น ถ้าจุดประสงค์ของซอนไดค์คือรักษาและฟื้นฟูธรรมชาติจริงๆนะ ทำไมเขาถึงเลือกทำลายระบบนิเวศ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของโลกเพื่อสิ่งที่เขาสร้างเท่านั้นล่ะ แบบนั้นมันจะต่างอะไรกับสิ่งที่ตัวเองเกลียด ในมนุษย์ สิ่งที่ผมเห็นตัวละครซอนไดค์ทำก็คือความกลับกลอกนะความขัดแย้งในคำพูดของตัวเองล้วนๆเลย เพราะว่าตัวเองบอกว่าเกลียดที่มนุษย์ทำตัวเหมือนพระเจ้าแต่สุดท้ายตัวซอนไดค์เองนั่นแหละที่พยายามจะเป็นพระเจ้า ตัดสินชะตากรรมของชีวิตอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมนุษย์สัตว์ตามธรรมชาตินะหรือแม้กระทั่งสัตว์กลายพันธุ์ที่ตัวเองสร้างขึ้นมาก็ตาม หรือการที่มุมมองของซอนไดค์พยายามจะมองว่ามนุษย์คือตัวร้ายนะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเอง แต่กลายเป็นว่าสิ่งที่มนุษย์ทำทั้งหมดมันร้ายแรงน้อยกว่าสิ่งที่ซอนไดค์ทำไปมากๆผมไม่คิดว่าการล้างโลกแบบเป็นรูปธรรมแบบนี้เนี่ยมันจะได้ประโยชน์ต่อใคร นอกจากตัวซอนไดค์เองแม้แต่นิดเดียว หรือว่าเขากำลังจะสื่อให้เห็นว่าซอนไดค์เกลียดมนุษย์และตัวซอนไดค์ก็เป็นมนุษย์เขาก็เลยเกลียดตัวเองด้วยอย่างนั้นเหรออันนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะต้องตีความไปขนาดนั้นไหมแต่สิ่งเดียวที่ผมจับได้ก็คือ การที่ซอนไดค์เป็นตัวละครที่เอามาร้ายอย่างเดียว ไม่ได้มีพื้นฐานไม่ได้มีน้ำหนักในการกระทำของตัวเองเลยแม้แต่น้อยนะ และสัญลักษณ์สุดท้ายอย่างเรื่องของสันติภาพคือทางออกเนี่ย มันก็ เป็นอะไรที่ตลกเลยล่ะ เมื่อเอามาวิเคราะห์กับเนื้อหาของเรื่องนี้ทั้งเรื่องเนี่ย เอาเป็นว่าเรื่องนี้เนี่ยมันพยายามจะสื่อประเด็นนี้ออกมาผ่านตัวละครของ นางเอก พระเอก และนางเงือกมุทิโอะนะ ที่เป็นสามตัวละครที่พยายามทำความเข้าใจซึ่งกันและกันมาโดยตลอด และเมื่อบทสรุปของเรื่องมาถึงเนี่ย ทั้งสามตัวละครนี้ก็สามารถที่จะเข้าใจกันได้และก็พยายามที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันจนสามารถบรรลุเป้าประสงค์หลักไปได้ แต่ นอกจากสามตัวละครนี้แล้วนะ มันก็ไม่มีตัวละครไหนหรือว่าอะไรเปลี่ยนไปเลยแม้แต่น้อย บทสรุปของเรื่องเนี่ยมันจบลงโดยที่มนุษย์ชนะสงครามใช่ไหมล่ะ แล้วก็เลือกที่จะไม่ยิงนิวเคลียร์ที่จะจบทุกอย่างตามแผนเดิม เพราะว่ามนุษย์ได้รู้ความจริงว่า นิวเคลียร์เนี่ยจะทำให้แผนการสุดท้ายของซอนไดค์สำเร็จผล ก็คือแผนการที่ซอนไดค์บอกว่าเขาจะกลับระบบสนามแม่เหล็กโลกเนี่ย พลังงานมันไม่เพียงพอ สิ่งที่ซอนไดค์ต้องการจริงๆก็คือให้นิวเคลียร์ถูกยิงออกมา และเอาพลังจากระเบิดนิวเคลียร์นั่นแหะเป็นตัวจุดชนวนระบบ ง่ายๆว่าซอนไดค์กำลังหลอกหลอกมนุษย์นั่นแหละ เท่ากับว่าการที่มนุษย์ไม่ยิงนิวเคลียร์เนี่ย ก็เพราะไม่ได้อยากให้ตัวเองตาย ไม่อยากให้ซอนไดค์ชนะ ไม่ใช่เพราะว่ามนุษย์เรียนรู้เรื่องสันติภาพแต่อย่างใด ตัวร้ายอย่างวาร์กนะก็คือเจ้าฉลามกลายพันธุ์ที่ผมบอก และกองเรือผีของเขาเนี่ย หลังจากที่เขาแพ้ลงแล้วก็ได้เรียนรู้ความจริงและความคิดของฝั่งมนุษย์แล้วเนี่ย ก็เลือกที่จะเกลียดชังมนุษย์มากขึ้นไปอีก พร้อมกับทำลายเครื่องแปลงเสียงที่ติดอยู่บนคอตัวเอง เพื่อทำให้พูดออกมาเป็นภาษามนุษย์ได้เนาะ ซึ่งการทำลายอุปกรณ์ที่ใช้ในการสื่อสารกันได้เนี่ย มันคือการทำลายสายสัมพันธ์สุดท้าย ซึ่งก็คือภาษาใช่ไหมล่ะ ระหว่างมนุษย์และสัตว์กลายพันธุ์ลงไปโดยสิ้นเชิง แล้วมันคือการตีตัวออกห่างมนุษย์อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ผมไม่รู้ว่าผู้แต่งเขาต้องการจะสื่ออะไรออกมาในประเด็นนี้นะ แต่สำหรับผมแล้วเนี่ย เนื้อหาของสัญลักษณ์ต่างๆที่เขาพยายามจะอธิบายออกมานี่มันเดินไปคนละทางจริงๆนะ หรือถ้าจะคิดว่าผู้แต่งเขาอยากจะบอกว่าไม่ว่ายังไงก็ไม่มีใครฝืนธรรมชาติของตัวเองได้ ธรรมชาติต้องการที่จะทำลายล้างกันอะไรอย่างนี้ก็คงจะไม่ใช่ เพราะว่าเรื่องทั้งเรื่องมันเน้นไปถึงสันตินะครับ แล้วหยุดการแบ่งแยก ยุติความขัดแย้ง ยุติความเกลียดชังมาโดยตลอด เพราะว่าตัวเอกเนี่ยคือตัวที่ชูประเด็นนี้ขึ้นมาให้คนดูเห็นใช่ไหม ทำให้การกลับลำตอนท้ายเนี่ย มันดูอะไรเป็นอะไรที่ไม่สมเหตุสมผลเลย ผมไม่ไม่เข้าใจแม้แต่นิดเดียวว่าสรุปแล้วเรื่องนี้ต้องการอะไร สุดท้ายนี้นะในส่วนที่ผมเป็นปัญหามากๆกับเรื่องนี้นะผมมีปัญหากับมันมากๆเนี่ยก็คือเรื่องของข้อมูลทางเทคนิคแค่นั้นนะ ถ้าถามว่าทำไมก็ก็เอาเป็นว่าหลายๆคนที่ดูผลงานของผมกันมาตลอดเนี่ยก็น่าจะเข้าใจว่าผมชอบความละเอียดของข้อมูลเชิงเทคนิคขนาดไหนนะครับยกตัวอย่างเช่น Obsolete ที่เน้นอุปกรณ์ทางการทหาร แล้วก็ความสมจริงและความเป็นไปได้ของเมคเนี่ย หรือเรื่องอูชูเคียวไดนะครับที่แสดงให้เห็นถึงพฤติกรรมของมนุษย์และการที่จะก้าวข้ามผ่านปัญหา แล้วก็เรียนรู้สิ่งต่างๆ พร้อมกับเดินหน้าเข้าสู่ความสำเร็จของตัวเองอย่างเต็มที่ได้เนี่ย ผมก็เลยยิ่งชอบแนวเนี้ยมากขึ้นไปอีก แต่พอมากับเรื่องนี้นะนอกจาก ตำราการรบของเรือดำน้ำซึ่ง มันก็ออกแบบมาใช้แบบพื้นฐานสุดๆ ใช่ไหม ที่โดยเฉพาะหนังเกี่ยวกับเรือดำน้ำต่างๆ ก็จะมาแนวนี้กันหมด ไม่ว่าจะเป็น Hunt for Red October อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นโทนเนี่ยก็คือแบบนี้เรามีการใช้ศัพท์ มีการใช้ โซน่า มีการใช้พวกทหารที่ใช้ฟังเสียงอะไรต่างๆ มันก็มีแค่นั้นแหละ อ๋อแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือพอมันเป็นการต่อสู้ใต้น้ำมันก็จะมีเรื่องของการต่อสู้ในพื้นที่ที่เป็นสามมิติ แต่โอเคมันก็ไม่แย่ใช่ไหมมันก็ไม่ได้มีอะไร เหนือไปกว่าสิ่งที่เรื่องอื่นๆเคยทำได้ แถม ปัญหาของมันก็คือไอ้ทั้งหมดที่ผมว่ามา มันไม่ได้ลึกซึ้งอะไรเลย เราไม่ได้เห็น ตื้นลึกหนาบางการทำงานข้างใน เราไม่ได้เรียนรู้ว่ามันทำงานยังไง ระบบต่างๆเป็นยังไง แถมมันยังเต็มไปด้วยความบ้าบอแบบอนิเมะหรือว่าสื่อแนวแฟนตาซีจะทำทั้งๆที่เรื่องนี้เป็นแนวไซไฟ ยกตัวอย่างเช่นเรือดำน้ำที่แบบโอ้มาปุ๊บเราก็หลบนู่นหลบนี่แล้วก็ยิงสไลด์อะไรกันต่างๆนานาคือแบบ เออมึงอยู่ใต้น้ำมึงเป็นเรือดำน้ำ มาบอกว่ามึงเป็นเรือดำน้ำที่เป็นสุดยอดวิทยาการของมนุษย์ก็ใช่แต่ ในขณะที่ลำอื่นที่เป็นสุดยอดวิทยาการเหมือนกันก็พังกันเละเทะมึงรอดอะไรอย่างเงี้ยคือโอ้จังหวะมัน bullshit มากเลยคุณ ปัญหาของมันก็คือ มัน มันดูเอามัน มันไม่มีรายละเอียดมันไม่มีความละเอียดแบบที่มันควรจะเป็น แล้วก็ที่สำคัญก็คือการออกแบบเรือผีนะหรือ Phantom Ship ของฝั่งปลาหรือฝั่งมนุษย์กลายพันธุ์เนี่ยฝั่งสัตว์กลายพันธุ์เนี่ย มันคือการเอาปืนใหญ่ลงไปยิงใต้น้ำ ซึ่งผมปวดหัวสุดๆเลย ต้องอธิบายก่อนนะครับว่า ปืนปืนใหญ่หรืออะไรก็ตามแต่ที่ใช้หลักการทำงานแบบ มีเขาเรียกมีตัวจุดชนวนภายในแล้วก็ผลักดัน projectile ออกไปข้างหน้าปากลำกล้องเนี่ยมันทำงานใต้น้ำได้เว้ยคุณ แต่ว่า มันทำงานยากกว่ามาก มันได้ประสิทธิผลน้อยกว่ามากๆ เพราะว่าปืนใหญ่ ที่เอาไปยิงกันใต้น้ำเนี่ย คุณจะต้องออกแบบระบบที่ใช้ซีล ไม่ให้น้ำเข้า ต้อง ทำยังไงก็ได้ไม่ให้ความแรงดันที่เกิดขึ้นนอกภายนอกลำกล้องกับภายในลำกล้อง ไม่ต่างกันเกินไปไม่งั้นลำกล้องระเบิดอะไรต่างๆใช่ไหม แถมไอการที่เราใช้ปืนใหญ่แทนที่จะเป็นท่อท่อยิงตอร์ปิโดเนี่ย มัน ยากเกินไป <laughs> ในทางเทคนิคมันยากเกินไปแล้วมันไม่สมควรที่จะเป็นเช่นนั้นนะ อย่างที่ผมได้บอกไปนะการยิงใต้น้ำเนี่ยนอกจากว่ากระสุนที่ยิงออกไปมันจะเจอน้ำที่เป็นแรงต้านเนี่ย คุณยังต้องออกแบบระบบทั้งมวลขึ้นมาป้องกันมันใช่ไหมล่ะ กระสุนที่ยิงออกไปที่ว่าเนี่ยครับมันจะไปได้ไม่ไกลมากนักหรอกต่อให้คุณใช้ปืนใหญ่ขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรก็ตาม เพราะว่ายิ่ง projectile ใหญ่ แรงต้านที่เกิดขึ้นจากน้ำก็จะเยอะ ถ้าเกิดว่าเราจะได้เห็นแบบกระสุนที่มันควรจะเป็นคือพุ่งออกไปหน้าปากลำกล้องไปได้ สี่ห้าร้อย เมตรแล้วก็ตกผึ่งแค่นั้นเอง ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงนะครับไปดูวิดีโอใน YouTube ได้ก็อย่าง Smarter Everyday เขาก็ทำไว้แล้วว่ายิงปืนใต้น้ำเป็นยังไงนะ เราจะได้เห็นเลยว่าวิถีกระสุนที่ยิงออกไปเนี่ยมันร่วงลงไปเร็วขนาดไหนแล้วสูญเสียความเร็วมากขนาดไหน แถมในเรื่องเนี่ยมันไม่ได้มีการขยายไปถึงกลไกใดๆของการทำงานอาวุธเลย เราจะเห็นได้อย่างเดียวก็คือในเรือผีเนี่ยมันแห้งเว้ยคุณ เท่ากับว่ากลไกในการบรรจุกระสุนเนี่ยมันจะต้องทำในพื้นที่แห้ง ปืนใหญ่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรบนเรือผีเนี่ยกลไกมันไม่ได้มีระบบกันน้ำแบบท่อตอร์ปิโดนะ ใช่ไหมโอเคผมผมเริ่มบ่นมันมากเกินไปแล้วตอนนี้จะเกินเกินความเป็นจริงไปนิดหนึ่ง ช่างมันเรื่องนี้มันแฟนตาซีอยู่แล้วเดี๋ยวไปว่าสู่ช่วงสรุปกันเลยดีกว่า อ่ะสำหรับช่วงของการสรุปนะก็คงต้องบอกได้แค่ว่าเรื่องนี้มันเป็นอนิเมะแนวแอคชั่นโชเนนแฟนตาซีไซไฟที่ ถ้าคุณไม่มีอะไรจะดูแล้วคุณมานั่งดูมันเพลินๆก็ได้เพลงก็เพลินหูดีแอคชั่นก็ไม่ได้แย่ จังหวะปะทะไม่ค่อยมีอะไรให้ลุ้นเท่าไหร่ เพราะว่าเรื่องมันจะแสดงให้เห็นตลอดว่ามนุษย์กำลังเพลี่ยงพล้ำและเพลี่ยงพล้ำจริงๆฝั่งปลากำลังจะชนะและชนะจริงๆถ้าคุณอยากได้อะไรที่มันตื่นเต้นหรือเร้าใจแล้วก็เรื่องนี้อาจจะไม่ใช่ทางออกนะไม่ใช่คำตอบของคุณแม้แต่น้อย ผมเองที่ดูไปผมยังรู้สึกเบื่อๆเลย เป็นการใช้เวลาดูห้าตอนที่ใช้เวลานานมากสำหรับผมนะ ผิดหวังนะพูดตรงๆผมคิดว่าด้วยคอนเซปต์ของมันมันไปได้ไกลกว่านี้และด้วยอายุของอนิเมะในยุคนั้นที่ออกมามักจะมีแนวทางของตัวเองที่ชัดเจนอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็ขายงานอาร์ตขายความเป็นตัวเองเนี่ยเรื่องนี้ไม่มีตรงนั้นเลยแม้แต่น้อย มันเต็มไปด้วย trope ลักษณะที่ว่าอนิเมะโชเนนทั่วไปทำตัวเอกค่อยๆเรียนรู้ความจริงยุติปัญหาแล้วก็จับมือเข้ากับทุกๆอย่างอะไรประมาณนั้น แต่มันก็ไม่ลงไปจนสุดในทางนั้นด้วยการที่พยายามจะดึงสัญลักษณ์กลับ เต็มเรื่องนี้เนี่ยเต็มไปด้วยความขัดแย้งที่ยิ่งดูยิ่งไม่เข้าใจ ถ้าจะต้องให้คะแนนกันแล้วก็ผมก็คงให้เรื่องนี้ไม่เกินห้า เพราะอย่างเดียวอย่างก็บอกสองอย่างที่ทำให้ผมสนุกไปกับมันได้คืองานภาพและงานเสียงแค่นั้น งานเชิงเทคนิคเงี้ย <laughs> ใครที่อยากลองดูนะครับเรื่องนี้ไม่มีใน streaming platform ใดๆอย่างที่บอกผลงานปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ถึงปี สองพัน ก็หาตามช่องทางธรรมชาติดูกันเอาเองแล้วกันเนาะ ผมจะไม่ชี้โพงให้กระรอกใดๆทั้งสิ้น เดี๋ยวไปว่าเข้าสู่ช่วงฝากไว้ท้ายคลิปกันเลยดีกว่า อ่ะอันนี้ก็เป็นฝากไว้ท้ายคลิปนะครับ อย่างที่ผมบอกไปเรื่องนี้เป็นอะไรที่น่าบ่นมากๆไม่หนุก <laughs> เป็นอนิเมะเก่าที่บอกก็เลยว่าไม่หนุก ถ้าไปเทียบกับ แมดด็อกศูนย์หนึ่งไอ้เรื่องนั้นมันยังบันเทิงกับฉากแอคชั่นบันเทิงกับความบ้าบอของเรื่อง เรื่องนี้ไม่มีอะไรบันเทิงเลย ดูแล้วรำคาญซะส่วนใหญ่ซะด้วยนี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ผมไม่ชอบแนวโชเน็นนะ โอเคดังนั้นว่ากันไว้ก่อน ก็สิ่งหนึ่งที่ผมจะต้องพูดในวิดีโอนี้ก็คือขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามแล้วก็อยู่ๆการยอดดูยอดอะไรที่เพิ่มขึ้นมาแบบน่าตกใจ สามวิดีโอหลังจากที่ผมทำวิดีโอเดือนละครั้งเนี่ยหรือครึ่งเดือนครั้งเนี่ยกลายเป็นว่ายอดดูมันขึ้นหลักพันทั้งหมด ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไรแต่ผมขอบคุณทุกคนมากๆนะ โดยเฉพาะคุณ อ่าโดยเฉพาะคุณชิด แล้วก็คุณเต้ แล้วก็คุณเนวี ที่อยู่ด้วยกันตลอดเวลาที่ผ่านมา ก็ถามว่าทำไมผมถึงเอาตัวนี้มาขอบคุณกันใช่ไหม ไม่ใช่ว่าผมจะเลิกทำหรืออะไรนะครับ แต่ว่าในที่สุดผมก็ผ่านเงื่อนไขของการเปิดสมาชิก เปิดให้สมัครสมาชิกบน YouTube ได้แล้วเสียทีนั่นเอง <laughs> ขอบคุณมากๆจริงๆครับ คืออย่างที่ผมบอกไปเมื่อสองวิดีโอก่อนว่าจะไม่พูดเรื่องเงินเงินทองทอง แต่ว่าอันนี้มันก็มาแล้วอ่ะเนาะก็ขอนิดนึง <laughs> ก็ผมแบ่งออกเป็นสาม tier นะครับ tier แรกก็ตามสภาพเลย ก็คือได้สมัครสมาชิกแล้วก็สนับสนุนทุนทรัพย์ให้ผม tier ที่สองเนี่ยก็จะสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลเอกสารต่างๆที่ผมทำขึ้นมา ซึ่งโดยนี่รวมไปถึงเรื่องของอ่าการตกตะกอนความคิดในอนิเมะที่ผมดู ซึ่งผมจะอัปเดตรายวันใช่ไหม คุณจะได้เห็นมันก่อนที่มันจะกลายมาเป็นบันทึกประจำวัน แล้วผมบอกได้เลยว่าในการตกตะกอนทางความคิดทั้งหลายเนี่ยมันลึกกว่าสิ่งที่ผมเอาไปเขียนในบันทึกประจำวัน เพราะมันจะรวมไปถึงเนื้อหาหลายๆส่วนที่ผมดูแล้วผมรู้สึกว่ามันสำคัญ แล้วก็หยิบมันออกมาด้วย แล้วก็ tier สุดท้ายนะครับ tier สูงสุดของการสมัครสมาชิกก็คือคุณจะสามารถเลือกอนิเมะให้ผมดูได้ ก็ถ้าเกิดมีหลายคนเลือกเข้ามาหลายเรื่องก็จะมีการโหวตและเรียงลำดับกันไปเนาะตามโพลที่ผมจะตั้งไว้ให้ตาม tier สมาชิก ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะอีกหลายๆครั้งเลยจริงๆที่พาให้ผมมาถึงจุดนี้ได้ ผมไม่คิดว่าชนะผมจะมาถึงจุดนี้ได้นะ ก็ <coughs> ขอบคุณกันละ พอเป็นหอมปากหอมคอ เอาไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ อ๋ออย่าลืมผมทำบันทึกการดูอนิเมะของผมทุกๆวันนะลงไปในเพจของผม อยู่ใน description อย่าลืมกดเข้าไปดูกัน ในเพจของผมเนี่ยก็จะมีเขาเรียกรายการอัปเดตเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยๆ อะไรที่ผมชอบอะไรที่ผมสนใจก็จะไปพิมพ์ลงในนั้นด้วย ก็จนกว่าจะถึงโอกาสหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นในวิดีโอหน้าหรือในโพสต์บันทึกการดูอนิเมะประจำวันของผมก็ตาม ไว้เจอกันใหม่นะแล้วขอบคุณทุกคนมากๆครับ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ ปิ้ว